เออว้าวน่าเล่นจังเลย โอเคเปิดมากับเอ่อป่าอันสวยงามที่เต็มไปด้วยหิมะนะคะ โอเค เอา fairy มาละยิง โอ้ GrabFood อย่างนั้นเหรอ
ฟูดมาแล้วค่ะ รับอะไรดีคะคุณลูกค้าค่ะพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนไอติม เค เอฟ ซี มีหมดเลยค่ะ ไม่รับแล้วเรียกกูหาพ่อมา
ฉันรู้สึกได้ถึงภัยอันตรายนะ
มันคิดถูกแล้วล่ะอีดอก
โหคุณลูกคุณลูกจะโปรยใบสั่งอาหารแบบนี้ไม่ได้นะลูกขี้เกียจเก็บ ฉันพบเจอเด็กเล่นไฟแล้วหนึ่งอัตรา สมน้ำหน้าอีเด็กเปรตเออว่าแม่น้ำอันสวยงามหรือเปล่านะ เอาแล้วมันเล่นกูแล้วอีดอกนี่โอ้เลเซอร์อ้าวเหี้ยมันพุ่งใส่กูอีดอกเฮ้ยหลบที่ทันโอ้ย happy จังเลย มันงอกมาอีกแล้วโอ้หลบไปเลยสิแกโอ้ตายไปเลยอีดอกอากาศดีจังเลยนะที่นี่ใครอนุญาตให้มึงเข้ามาอีดอกเออน่ากลัวจังเลย โอ้ โอ้ว้าวกระสุนอันสวยงาม โอ้ spell card ตายแน่กูอ่าดาวตกอันสวยงาม ว้าวโอ้ยเหี้ยเกือบโดนอีดอก กระสุนอันเปล่งประกาย เปล่งประกายมากแม่แม่งเยอะชิบหายเลยโอ้ยเหี้ยเกือบตัวอีดอกวะมือมือเดี๋ยวทำไมต้องเป็นมือฮัลโหล เฮ้ยเพลงเพราะมาก ว้าวเพลงเพราะมากแม่ เฮ้ยบรรยากาศดีนะด่านนี้เพลงเพราะด้วย เฮ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นา โอเคกูถอนคำพูด Sunflower โอทานตะวันอันสวยงาม ว้าว เฮ้ยเอาจริงมันก็ ด่านนี้ด่านมันก็ดีนะมันดีไซน์ด่านได้ดีมากเลยอะ แต่ก็แต่ก็แอบยากอยู่นะ ตายกูตาย กระสุนติดตามไปอีก โอเคฉันว่าฉันจะรอดแล้วนะมึงคิดผิดค่ะอีดอก เจ็บปวดรวดร้าวแกมันใจร้ายนางแก ไอ้เหี้ยไม่อยากชิบหายเลยเดี๋ยวกูตบที่กระทะกลิคิงในอีดอก โอ้เปลี่ยนเป็นเลเซอร์ ไอ้เหี้ยกูจะหลบยังไงเนี่ยอีดอกเอ้ยไอ้เหี้ยมันมาเป็นแขนงมันมันมาเป็นแขนงมันแตกและแหงมาเป็น แผงเลเซอร์เดี๋ยวกูจะหลบเนี่ยมึงหยุดหยุดอีอีแกอีหยุด อุ้ยอีดอก มึงยิงอย่างนี้ใส่กูเลยเหรออีแก Welcome in stage สี่นะฮะ อีอีกาสองตัวนี้กันละแม่ง เออเพลงเพราะจังเลยเพลงมันมากเลยแม่อุ้ยเหี้ยเยอะชิบหายเลยตัวเหี้ยอะไรนี่เอาแล้วเล่นกูอีกแล้วอีพวกนี้อีสัตว์
ฉันเป็น security guard ของที่นี่เพราะงั้นออกไปซะ
เออ ไม่อยากรู้อะโทษทีนะโอเคฉันขอโทษปล่อยฉันไปโอ้ว้าวแท่งไฟ โอ้เหี้ยตายเหี้ย คุณลูกจะไปโบกรถที่ไหนคะคุณลูก ไอ้เหี้ยอีดอกนี่ปล่อยอีกามาช่วยอีสัตว์เอ้ย เยอะไปไหมอีปอบ มึงเสกอีกาใส่อย่างนี้ก็ได้หรอฮัลโหล ไก่ย่างวิเชียรอย่างนั้นเหรอ น่าอร่อยจังเลย มัน slow มัน slow โอ้ยอีดอก ไอ้อีดอก โอ้ my gosh ความมึนมนนี้มันอะไรกัน ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน <laughs> ตายซะอีมาดิสะ อีเหี้ยก็ไม่รอดอยากหายเลยมันจะหลบยังไงอีสายเหี้ย แท้คงจะเป็นคนที่บุกรุกเข้ามาในแมปโอสินะ แล้วมึงมาเสือกเหี้ยอะไรอีผีปอบ เออระเบิดออกมา เออโอ้ยเหี้ยว่าผลึกเป็นถ้อยคำโอ้ยโอ้ระเบิดอย่างนี้ละโอ้แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคุณลูกว่ะคุณลูกค่ะอีผีปอบมึงใจเย็นกูกูอุทิศส่วนกุศลให้มึงได้ปล่อยกูไปก่อนอีดอก อีดอกหยุดปล่อยใส่กูก่อนกูก็บอกแล้วไงกูอุทิศส่วนกุศลให้มึงได้มึงหยุดก่อนอีสัตว์ น่าจะไปทำปลาทอดสมุนไพรจังเลย เอามากูจะกินยำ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 โอ้เอามาอีกกับกูหิวพอดีเลยอ่า ไม่ใช่ยิงแบบอีดอกแม่ค่ะมีเด็กเป็ดเล่นไฟค่ะไออีเหี้ยมันเลิกตามกูเป็นสัมภเวสีแล้วอีดอกไอเหี้ยมันว้ายเหี้ย ปล่อยกู เอ้ย ไอ้โง่จังเลย เดี๋ยวมึงก็มึงก็ยิงใส่กูสิมึงจะยิงกันทำไมล่ะโอ้อีโง่อีผีปอบ โอ้เป็นผีแล้วยังโง่อีก อ่ะตายตายลูกตาย ตายเออตายแบบโง่ๆนี่แหละเออเลิศ บรรยากาศอันแสนวังเวงนี้มันอะไรกันนะ โอเชียมันมาละ คิดจะเข้าไปในปราสาทงั้นเหรองั้นเธอดูข้ามสู่ฉันไปก่อนนะเออไม่ต้องห่วงมึงได้นอนโรงเย็นแน่ค่ะอีปอบ มันมาเป็นไม้กางเขนอีกแล้วงั้นเหรอ เป็นผีเฝ้าศพเหรอลูก เก็บมาซะเยอะเชียว
ท่านผู้พิทักษ์กำลังบินเข้ามาในปราสาทสินะคะ
อ๋อฉันชื่อคือฉันชื่อคาคุเรเรมูนะเป็นมิโกแห่งศาลเจ้า
แต่ในหนังสือเล่มนี้เขียนว่ามาริสานะ เออใช่และฉันก็เป็นคนสร้างโลกนี้ขึ้นมาเองล่ะ
ก็ไม่เลวนะ และมาริสาไม่ใช่ชื่อจริงของฉันนะคะจำไว้นะคะมาริสาน่ะเป็นใครก็ไม่รู้ฉันไม่รู้จักค่ะเลิกปลอมค่ะอีควาย ไม่นะฉันทำให้องค์หญิงพิโรธงั้นเหรอใจเย็นกับท่านหญิง ปาตีนี้ท่านหญิงมอบให้ฉันสวยงามซะเหลือเกินนะประทับใจ อ่า เออโอ้ my gosh นั่นอะไรนะพลังอะไรกันนะฉันดูแข็งแกร่งซะเหลือเกิน โอ้ว้าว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 อะไรกันเนี่ยคุณหญิงพาฉันวาร์ปมาที่แม่น้ำ เอ่อเจ้าพระยานะคะ เออสวยดีนะคะเนี่ยขอบคุณที่พามาเที่ยวนะคะช่วงโควิด ไม่นะองค์หญิงฉันกลายเป็นนกไปแล้ว ไปเหี้ยนก ว้าวนกมันกูเลย นกมันกูเลย สถานีต่อไปหัวหินเจ้าค่ะ เราก็จะมารับชมการสยายปีกของท่านองค์หญิงนะคะที่กลายเป็นนกที่โบยบินไปแล้วค่ะ ตอนนี้คุณนาก็กำลังทรมานทรกรรมอีฉันอยู่นะคะ ขณะนี้กำลัง กำลังจะ take off นะคะกำลัง รัดเข็มขัดให้แน่นนะคะแล้วก็ไปตายกับอีฉันนะคะ พร้อมค่ะสถานีต่อไปณที่นี้ก็คือไอซ์แลนด์เองนะคะ เอ่อตอนนี้เรากำลังเอ่อรับชมนิทรรศการ fairy โปรยหิมะใส่เรานะคะ หรือเรียกสั้นๆก็คือการที่ fairy เขาบุกออกมาเพื่อฆาตกรรมมนุษย์ที่เข้ามาเที่ยวนั่นเองค่ะโดยมีผู้คุมนั้นก็คือองค์หญิงอ่าถูกองค์หญิงหน้าหีของเรานั่นเองค่ะ
พูดมากนะอีสัตว์เออดอกซากุระไปสิแตกซะอีมาริสะ
เสียงโบซากุระโดนกินไนเดฮิมิโฮโกเอโมโดโนโกไนโยซากุระดุนตะเก อานาคุโตอิอานาตาโนเกโต อานิสุเกเต ไอตาป้าโถขึ้นมาหลายตายเมียมแท้ คุณหญิงตายแล้วดีใจจังเลย เอ๋เขาคนนี้มันอะไรกัน เขาเข้าส่งอาหารอย่างนั้นเหรอ
ฉันเหรอ
คุณหญิงสั่งแกฟู้ดอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ อ้าวไม่อ้าว ไม่นะ คุณหญิงสยายปีกแล้ว ไม่ คุณหญิงฉันกลายเป็นนกไปแล้วอ้า น่าเสียใจจังเหลือเกิน ไม่นะ คุณหญิงจะตายแล้ว ไม่ คุณหญิงเดี๋ยวตายนะอ้า โอ้ จบแล้ว อ้า เย้ อ้าจบสักที อ้าเย้ไม่ เออ Happy Halloween Day นะคะ ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ลงคลิปนี้ในวันฮาโลวีนก็ตามแต่นะ แต่ว่าเราก็ขอสุขสันต์วันฮาโลวีนแบบ อ่า ยังไงอะย้อนหลังแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการตัดคลิปนี้นานมากเลยล่ะ แล้วก็เราตั้งใจทำคลิปนี้จริงๆ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูให้จบนะฮะ ขอร้องละดูให้จบเถอะนะ แล้วก็ กดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานต่อๆไปของ Kuma แล้วก็คุณแอดมินด้วย วันนี้เรามาแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย อยากให้ทำคลิปแนวนี้อีก คอมเมนต์มาได้นะฮะ เจอกันใหม่นะ